สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ วันนี้นะคะป้ามาผจญภัยอีกแล้วค่ะทุกคนอยู่ในป่าอีกแล้ว แล้วก็อยู่ทานน้ำอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อ วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะสองวิดีโออ่ะ ป้าเดินมาที่นี่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะทางผจญภัยค่ะ ทางด้านล่างที่เราจะเดิน ไปแม่น้ำนะคะ แล้วก็น้ำตกไรน์อ่ะเขาเปิดแล้วทุกคน รอบที่แล้วเราเดินข้างบนนะคะ ทางข้างบน คราวนี้เนี่ย เราจะมาเดินด้านล่าง ดูสีทางน่าน่าสนใจไหมคะ ดูเป็นทางที่ผจญภัยมากเลย อากาศวันนี้นะคะก็ไม่หนาวเหมือนเอ่อวิดีโอที่แล้ววิดีโอที่แล้วที่ป้าทำนะคะ ก็ลบแปดนะทุกคน แต่วันนี้แดดดีกว่า แต่ก็มีลมเย็นๆอยู่นะคะ รอบที่แล้วนะคะที่พวกป้ามาเนี่ย อากาศติดลบแปดนะคะ ทุกคนน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย แต่วันนี้นะคะที่เดิมตรงนี้นะคะ ก็จะวันนี้เนี่ยอากาศอยู่ที่สิบองศาค่ะอุ่น ดูสิน้ำตรงนี้ก็จากที่เป็นน้ำแข็งนะคะ ก็ละลายหมดแล้วนะ อากาศดีแล้วต้อนรับนะคะเอ่อช่วงฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะข้ามคลองตรงนี้แล้วนะคะสะพาน ข้ามคลอง <laughs> นู่นแม่น้ำแล้วก็สระว่ายน้ำตอนนี้เขาปิดนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวอยู่ สระว่ายน้ำปิดแต่มีน้ำอยู่นะคะ สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนเขาเปิดนะคะ ก็จะมีครอบครัวนะคะที่น้องคนไทยนะคะเขา เอ่อเปิดร้านอาหารตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเห็นว่าไปอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ป้าก็ไม่ได้มาหลายปีมากแล้ว ตอนนี้นะคะก็อะไรก็เปลี่ยนแปลงนะคะเขาก็ปิดปรับปรุงนะคะ ทางไอ้เส้นทางด้านล่างนี้ แต่วันนี้เขาเปิดแล้วทุกคน อากาศก็ดีดีอุ่นดีนะคะสิบองศากำลังดีเลยค่ะ ดูสระว่ายน้ำเขาซะก่อน ตอนนี้ปิดกั้นไว้หมดเลยนะคะ แต่ว่ามีน้ำอยู่ รอบที่แล้วน้ำเนี่ย ด้านบนเป็นน้ำแข็งนะ แต่ตอนนี้ก็ละลายหมดแล้ว พอหน้าร้อนมาเนี่ยต้องทำความสะอาดกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าดูเศษไม้กิ่งไม้นะคะ ใบไม้ลงไปอยู่สระว่ายน้ำเยอะเลย นู่นด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำไรน์นะคะ รอบที่แล้ววิดีโอที่แล้วป้าถามนู่นเราเดินข้างบนนู้นนะคะ นู่นเส้นทางข้างบนนู้น แต่วันนี้ทางเส้นทางด้านล่างเนี้ย ริมแม่น้ำเนี่ยเปิดแล้วนะคะ เราก็จะเดินจากเส้นทางนี้นะคะ ไปน้ำตกไรน์ในวันที่อากาศสิบองศานะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคนวันนี้ นู่นมีคนยืนทำมิวสิกด้วย โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะวันนี้ แต่น้ำก็คงเย็นมากเลย นี่นะคะ เวลาหน้าร้อนนะคะ คนก็มาว่ายน้ำสระว่ายน้ำ แล้วก็คนที่ว่ายน้ำเก่งก็กระโดดลงตรงนี้เลย กระโดดว่ายตรงนี้หนูแล้วก็เส้นทางที่เราจะเดินไป น้ำตกไรน์นะคะ เส้นทางนี้วันนี้เปิดแล้วทุกคน ว้าวเลยค่ะ อากาศดีสุดๆเลย ดูคลองน้ำน้อยๆนะคะ ที่ไหลมาจากด้านบนเมื่อกี้ที่เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สะพาน ดูเส้นทางที่เราเดินนะคะ วันนี้ เส้นทางนี้เปิดแล้ววันนี้เราเดินธรรมชาติสุดๆนะคะ ต้องระวังด้วยนะ <laughs> ถ่ายวิดีโอไปถ่ายวิดีโอมาไม่ใช่ตกน้ำนะทุกคนนะคะ แม่น้ำไรน์จากน้ำตกไรน์นะคะ ก็น้ำก็ไหลลงมา ไหลลงไปเรื่อยๆนู่น จนไปถึงฝั่งประเทศเยอรมนีนู่นนะคะ น้ำใสมากเลยทุกคน เดินมานะคะ จากจุดสระว่ายน้ำน่ะ มาถึงจุดที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นะคะ ก็คนก็เดินมาค่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนน่ะ แล้วก็กระโดดลงมา ตรงเนี้ยช่วงหน้าร้อนเนี่ย คนมากระโดดน้ำมาเล่นน้ำตรงเนี้ย น่าจะสนุกมากเลยนะคะ ส่วนป้าเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ใส่เสื้อชูชีพทุกคน ก็ลงน้ำจากจุดนี้นะคะ แล้วก็ลอยลงไปนะคะ ล่องไปตามแม่น้ำนะคะ จนถึงจุดสระว่ายน้ำที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่าคนบางกลุ่มนะคะ เขาก็เดินไปถึงจงเอ่อจนถึงใกล้น้ำตกไรน์เลยนะคะ แล้วก็ล่องลงมาค่ะ ลอยมาตามน้ำนี้เลย แล้วแต่ แต่ตอนนี้เราก็เดินนะคะ เส้นทางนี้จะไปจนถึงน้ำตกไรน์เนี่ย ก็เป็นวันที่อากาศดีมากเลย เหมาะสำหรับการออกกำลังกาย ดูสิอันนี้ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ สวยจัง มีทางลอดอุโมงค์นิดนึงด้วย โอ้โห มีคนมาเพ้นสีไว้เต็มเลย นี่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เนาะ เราต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นไปดูตรงที่เขากระโดดน้ำ ดูทุกคน จุดที่เขาขึ้นมากระโดดน้ำ <laughs> ดูสิคะจุดที่เขามากระโดดน้ำเมื่อหลายปีก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เขาติดป้ายห้ามแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกเราก็ไม่รู้แต่ว่าทางรัฐบาลเขามาติดป้ายแล้วนะคะห้ามกระโดดน้ำ ห้ามกระโดดจากตรงนี้นะคะ ดู แม่น้ำไรน์ สวยงามมาก ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะแล้วก็เดินทางเส้นทางนี้ต่อไป ทางก็ ตรงนี้เป็นเหว ตกลงไปก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะถึงแม้จะว่ายน้ำเป็น นี่นะคะสภาพที่เขา รีโนเวทนะคะที่เขาซ่อมแซมทางเดินตรงนี้นะคะจากที่แล้วคราวที่แล้วที่เรามานะเขาเขาปิดตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นสภาพนี้ นี่นะคะทางเดินลงไปเพราะว่า นี่เลยสภาพ มันไม่เป็นทางนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็เลย ได้เดินในฝั่งนี้นะคะ ชอบเลยถูกใจมากเลยทางผจญภัยครั้งนี้ข้างแม่น้ำ วันนี้เดินเส้นทางนี้นะคะแค่ครึ่งชั่วโมงเองก็ถึงสะพานข้ามแม่น้ำแล้วนะคะ คราวที่แล้วเส้นทางด้านบนนู้นน่ะใช้เวลาสี่สิบกว่านาทีนู่นน่ะ พอดีป้านะคะเดินมาใกล้สะพานแล้วทุกคน เห็น หงส์นะคะสองตัว ก็เลยพาแวะมาชมนะคะ ดูสิกำลังหาอาหาร มีปลาไหมน่ะหรือว่าเขา หาอะไรใต้น้ำ นุ่นตัวหนึ่ง <laughs> อากาศดีโอ้ลมลมลมแรงใช้ได้เลย แต่ว่าเนื่องจากสิบองศาก็เลยอุ่น เขาหาอะไรหาปลาเหรอคิดว่าคงไม่ใช่ปลาเพราะว่าไม่มีปลาตรงนี้ น่าจะหาอะไรกิน มองเราใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามสะพานแล้วก็ไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะไปน้ำตกไรน์ทุกคน ดูซิวันนี้น้ำตกไรน์เราจะ ไปดูนะคะไอสะพานข้ามแม่น้ำไรน์ตรงบนน้ำตกนะคะก่อนที่จะถึงน้ำตกแล้วก็จะไปดูรถไฟ วิ่งข้ามสะพานแม่น้ำไรน์ด้วยนะคะ <laughs> กำลังหาอาหาร โอ้น่ารักมากน่ารักมากคุณเธอนู่น ปุบปุบโพโพ โอ้ยแค่ดูสิโอ้ย ได้อะไรไหม เหมือนได้อะไรเคี้ยวใหญ่เลย เดินมาตั้งนานนะคะ ไม่เห็นปลาเลยทุกคน ปลามาหลบอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาว่ายทวนน้ำกันอยู่ เห็นไหมเนาะนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ค่ะปลาอยู่ตรงนี้ ว่ายทวนน้ำอยู่เป็นกลุ่มเลยนะคะ นับได้ห้าตัวค่ะทุกคน ดูฝั่งตรงข้าม ข้างบนนู้นนะคะ นี่รถไฟกำลังวิ่งไปอีกแล้ว นี่ทุกคน ป้าเดินลงมาแล้ว เดินลงมาตรงที่ปลาอยู่ ว่ายหนีใหญ่เลย <laughs> เห็นไหมคะ ดูดิ นู่นว่ายหนีแล้ว ตรงนี้นะคะทุกคนเราเดินลงมานี่ก็คือสัญลักษณ์ของคอนโตนชอปเฮาเซนนะคะ ด้านหน้าก็คือจังหวัดชอปเฮาเซนนะคะ แค่ก้าวเดียวทุกคนแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือเราเดินมาจากคอนโทนซูริกนะคะ ก็คือจังหวัดซูริกนั่นเองนี่มุมนี้นะคะ เส้นทางนี้ เพราะว่าน้ำตกไรน์นะคะ น้ำตกไรน์ทุกคน ก็อยู่ที่คอนโตนนะคะ อยู่ที่จังหวัดชอปเฮาเซนนะ รถไฟก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่เรื่อยทั้งวันนะคะ ที่ว่าจะข้ามสะพานนะคะ บนแม่น้ำไรน์น่ะ ป้าอยากเห็นมากเลย เพราะว่าอยากถ่ายวิดีโอตรงที่ตอนที่รถไฟนะคะ ข้ามสะพาน ถึงแล้วค่ะทุกคนน้ำตกไรน์ เห็นรถไฟไหมคะ วิ่งข้ามสะพาน เดี๋ยวป้าจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ซูมเอา นี่ระดับที่ไม่ซูมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรถไฟตรงสะพานเลยนะคะ เดินมาฝั่งนี้นะคะ เห็นละอองน้ำชัดเลยทุกคน มีเป็ดอยู่ตัวหนึ่งนู่นน่ะใกล้กระแสน้ำไปไหนเราไม่รู้เมื่อกี้เห็นแต่หัว ฝั่งนี้น้ำลอดใต้อุโมงค์มาเลยนะคะ น้ำตกเล็กค่ะตรงนี้ ตอนนี้นะคะเดินมาก็เป็นจุดชมวิวนะคะ น้ำตกไรน์เนี่ยแต่ละจุดเลย น้ำไหลเชี่ยวมากเลยทุกคน โอ้โห เสียดายตรงนี้นะคะ จะย้อนแสงหน่อยหนึ่ง น้ำไหลเชี่ยวละอองน้ำมาเลย ทุกคนเห็นเป็ดไหม นี่เล่นน้ำ เล่นน้ำอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้น่ะ อยู่ตรงนี้ อยู่แถวแถวเนี้ย เล่นไปเล่นมาน่ะ คงสนุกน่าดูเลย หายไปข้างล่างอีกแล้ว เมื่อกี้ก็โผล่ขึ้นมา เห็นหัวไหม เล่นน้ำสนุกใหญ่เลยอ่ะ มาเดินมาแต่ละมุมเลยนะคะ วันนี้นะคะนักท่องเที่ยวนะทุกคนจะเยอะขึ้นกว่ารอบที่แล้ว เพราะว่าอากาศวันนี้เนี่ยสิบองศาอุ่นมากเลยนะคะนี่ น้ำตกไรน์มุมนี้ สวยงาม เห็นชัดอยู่นะคะตรงเนี้ย มุมนี้เป็ดหลายตัวเลยอ่ะทุกคน มาเล่นน้ำกันสนุกเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะ มุมนี้เนี่ย ย้อนแสงเสียดายจังทุกคน นี่รถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟข้ามสะพาน นี่แหละที่ป้าชอบมากเลยวิวมุมนี้นะคะ แต่เสียดายเวลาผิดเวลาไปหน่อย ย้อนแสงอ่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รถไฟไปเยอรมนีนะคะทุกคน รถไฟเยอรมัน ไปน่าจะไปป่าดำนะคะ Black Forest ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าก็มายืนดักรอรถไฟนะคะ ในจุดที่เห็นชัดที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็จะขอจบคลิปด้วยนะคะ วิวตรงนี้นะคะ ทุกคนวิวที่รถไฟกำลังจะมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดักรอกันนะคะ ขอขอบคุณนะคะทุกคนสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะ ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ มาแล้วค่ะ รถไฟข้ามสะพาน ข้ามสะพานที่น้ำตกไรน์นะคะ สวยไหมคะทุกคน นี่นะคะ สวยงามมาก สวยงามมาก ขอบคุณค่ะที่เรารับชมนะคะ บ๊ายบาย